สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากนะฮะเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก โชว์ไปกับพบครับ
อันนี้นี่รู้จักไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้จักคุณแม่
<laughs> อ่ะช่วงแรกช่วงนี้นะฮะสนับสนุนโดยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะหลับเต็มอิ่มนอนเต็มตื่นนะฮะต้องดีไนท์นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วันนี้ดีไนท์ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทำไมถึงหลายคนทานแล้วหลับสบายทำไมหลายคนทานแล้วมันบำรุงสุขภาพหลับเป็นการบำรุงสุขภาพเป็นการบำรุงอย่างดีที่สุดเลยนะฮะเขาบอกว่ามี
อืม ครับ
แอล-ธีอานีนออกฤทธิ์คล้ายกัญชงนะฮะทำให้สมองของเรารู้สึกผ่อนคลาย
อืม
สารสกัดจากกาบ้าช่วยให้สมองของเราเนี่ยเมื่อหลับลึกๆแล้วจะสร้าง growth hormone ออกมามาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะ
ครับ
วิตามิน บี สิบสอง บำรุงระบบประสาทบำรุงร่างกาย สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ทำให้หลับง่ายยาวนานยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้พูดมาขนาดนี้แล้วหลายคนต้องเดากันแน่นอนว่าดีไนท์เนี่ยราคาพันหนึ่งพันห้าแน่นอน แต่พี่เต๋าบอกเลยว่าวันนี้โปรนะฮะหนึ่งแถมหนึ่งราคายังไม่ถึงสี่ร้อยค่ะ
ครับ วันนี้นะฮะหนึ่งแถมหนึ่งกับดีไนท์ราคาเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจครับเบอร์ด้านล่างโทรได้เลยกับดีไนท์ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามหรือที่ ไลน์ แอด ดีไนท์นะครับเพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
เริ่มต้นวันนี้นะฮะจากกรณีดราม่าระหว่างคุณกานต์ วิภากรนะที่ออกมาโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของลูกชายของตนก็คือคุณเสือเนี่ยนะครับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงผ่านโซเชียลนะฮะล่าสุดเองน้องเสือแล้วก็ มีทางด้านของทายาทล็อกเกอร์ชื่อดังเองเนี่ยนะครับของคุณเสกโลโซเดินทางมาที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางพร้อมกับแฟนสาวคือคุณดรีมนะฮะแล้วก็นายปัญชพัฒน์นะฮะเป็นทนายความเพื่อปรึกษาให้ศาลคุ้มครองสวัสดิภาพดังนี้นะฮะหนึ่ง ห้ามมีให้มีการเข้าใกล้ในลักษณะเข้ามาคุกคาม
อืม
ทำลายร่างกาย
อืม
สอง ห้ามข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวและด่าทอ สาม ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิดเลยนะครับ สี่ มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการจ้างบุคคลใดติดตามพฤติกรรมต่างๆ ห้า นะครับขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวชมารดาของตนนั่นเองนะคือคุณกานต์นะฮะซึ่งน้องเสือบอกแบบนี้ว่าผมรู้สึกแย่จริงๆครับช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะฮะตอนนี้ ที่ผมอยู่ที่บ้านผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกังวลใจ
เหรอ เหรอ
ระแวงตลอดเวลาเลย
อื ม
ผมเลยอยากมาที่นี่นะฮะล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาหน้าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเมื่อกานต์ วิภากรมีการไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมท่ามกลางความมืดนะฮะเกือบ ยี่สิบ นาทีโดยเป็นเสียงสะอื้นไห้นะฮะออกมาตลอดระยะเวลานะฮะในการไลฟ์พร้อมแคปชั่นว่าความในใจจากแม่โดยมีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะฮะโอ้เยอะเลยพร้อมนะบอกว่าบางคนก็บอกว่าให้ทำใจเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเลี้ยงลูกได้แค่กายอะไรอย่างนี้นะฮะอยากจะให้พี่กานต์เนี่ยอยู่ข้างๆลูกมากกว่าประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีการไลฟ์สดด้วย แต่ว่าดราม่านี้ก็หลายคนก็บอกโอ้โหท้ายปีครอบครัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะ ในหลาย ๆ ประเด็นเริ่มตั้งแต่โพสต์ต่อมาตามด้วยบอกว่าเป็นการเหมือนอ่าใส่ร้ายไม่เป็นความจริง จากที่เป็นการโพสต์ไปทั้งลูกชายเองแล้วก็แฟนสาวของลูกชาย จนลูกชายกับแฟนสาวต้องทำเรื่องการเก็บหลักฐานทุกอย่างไปฟ้อง แล้วก็ไปที่ศาลเยาวชนนั่นเองนะฮะ เออ
คือถ้ามองจากมุมของพี่เต๋าเนาะ เราก็สัมภาษณ์พี่การมาตลอดนะจำได้ว่าสมัยก่อนในเสือเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษเนาะ แล้วพี่การกับพี่เสกก็มีปัญหากัน แล้วก็จำได้ว่าพี่การนี่หาเงินงกงกนะ เพื่อที่จะไปส่งค่าเทอมลูกที่เรียนอยู่ที่อังกฤษ นะคะตัวเองก็ตอนนั้นก็ลำบากนะคะเพราะว่าเลิกกับสามีตอนนั้นตอนนั้นเป็นเลิกเพิ่งเลิกกับพี่เสกไป ทะเลาะกันลงไม้ลงมือทะเลาะกันตอนนั้นนะฮะถ้าเกิดใครหลายคนจำข่าวได้ก็ก็คงจะทราบนะฮะ พี่การก็รับภาระหน้าที่ในการพี่เสกก็รับภาระหน้าที่ในการส่งเสียแต่ว่าบางเดือนพี่เสกเขาก็ส่งช้าเท่าที่พี่การเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็
อืม
งานงานบางทีมันก็เก็บตังค์ไม่ค่อยได้เพราะว่าคนที่ดูบัญชีของพี่เสกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่การ
อืม
พี่เกกไอพี่การเขาก็จะหาเงินส่งไปให้ลูกเขาที่อังกฤษนะคะก็คือเสือน้องเสือคนนี้นะคะแล้วก็กลัวลูกจะอดอดอดอยากก็ต้องรีบส่งเงินไปให้ลูกได้เรียนหนังสือ นะคะแล้วก็เวลามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เมื่อก่อนเสือเขาก็จะเข้าข้างแม่ตลอดอยู่กับแม่ตลอดนะคะ มาสมบัติทุกอย่างเนี่ยเขาก็ยกให้ลูกคนนี้หมด
อืม
ทั้งสามคนนะเขามีลูกสามคนนะคะเขายกบ้านหลังนั้นนะเขายกให้ลูกชายนะคะ
อืม
พ่อพี่การพี่เสกเขายกให้ลูกชายหมด พอมาวันหนึ่ง ลูกชายบอกว่าให้แม่ไปตรวจประสาทเป็นโอมโอมจะรู้สึกยังไง
อืม อ่ะมันก็ต้องมีการ ความคิดมันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะ
เป็นโอมโอมคนเป็นแม่โอมจะรู้สึกยังไงอะ
ก็อึ้งไง
สมัยก่อนที่แบบว่าไม่มีตังค์อะแม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแล้วก็ส่งให้ลูกเรียนอะ ส่งไปที่อังกฤษอะกลัวลูกกลัวลูกไม่มีเงินอะกลัวลูกกินไม่ได้กินข้าวอะกลัวเป็นห่วงลูกอะ
อืม
เออ เลิกกับผัวน่ะแล้วก็หาเงินงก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 ให้ลูกเรียนที่อังกฤษ แล้วพอเสร็จปั๊บ พอ กลับมา ก็มาอยู่กับแม่ สมบัติทุกอย่างเนี่ยเขาก็เซ็นให้ให้ลูกหมด นะคะ พี่การกับพี่เสกเซ็นสมบัติให้ลูกหมดนะคะเขาไม่ยกให้ใครนะคะเขายกให้ลูกเขาหมดเลย แล้ววันหนึ่งลูกก็เอาผู้หญิงเข้ามา ไอ้จริงไม่จริงพี่เต๋าไม่ทราบ แล้ววันหนึ่งผู้ชายผู้ลูกไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางบอกแม่ต้องไปตรวจประสาทอย่างเงี้ยคนเป็นแม่จะรู้สึกยังไงอะ เออคุณผู้ชมก็คิดดูเองก็แล้วกันว่าเรื่องนี้ แล้วถ้าเราเป็นคนมองเราจะรู้สึกยังไงอ่ะ สมบัติยกให้ลูกหมดแล้วอ่ะ ลูกไม่ไม่ทำหากินนะคะ ลูกกลับมาก็อยู่ในสังกัดของน้องเอมมี่ก็ยังไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอันแม่ก็เที่ยวตามไปฝากนู่นฝากงานฝากคนนู้นคนนี้โทรมาที่ทีวีพูลโทรมาหาพี่บอกฝากฝากฝากน้องเสือหน่อยนู่นนี่นั่น แต่บ้านเบิร์นเนี่ยเงินทองยกให้ลูกหมดแล้ว แล้ววันหนึ่งลูกบอกว่าแม่เป็นประสาทให้ไปตรวจประสาท คนเป็นแม่จะรู้สึกยังไงอ่ะเออที่เต๋าย้อนถามนิดนึงอ่ะ ถ้าโอมมีลูก โอมยกสมบัติทุกอย่างให้ลูกหมดแล้วแล้ววันหนึ่งลูกบอกว่าให้โอมไปอยู่บ้านพักคนชราอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะโอมเป็นบ้าเป็นประสาทอย่างเงี้ยโอมจะรู้สึกยังไงอ่ะ
อืม
วันที่ลูกลูกโอมไม่มีกินโอมหาเงินงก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 ส่งไปให้อ่ะ อ๋อ รู้กันบ้างไหมอ่ะ เออ จนกลับมาเป็นครอบครัวน่ะแต่สุดท้ายเขาก็เซ็นสมบัติทุกอย่างให้ลูกหมดแล้วอ่ะ วันหนึ่งลูกเอาผู้หญิงเข้ามา แล้วของในบ้านเขาหาย แล้วพอเสร็จปั๊บเขาก็ต้องตีโพยตีพายเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ในบ้าน
อืม อืม
แล้วเสร็จปั๊บก็บอกว่าให้แม่ไปตรวจระบบประสาทแล้วก็ห้ามแม่เข้าใกล้ เอออย่างนี้ก็ดีนะลูกสมัยนี้เนาะ ได้เหรอ
อันนี้
ทำได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่รู้อันนี้เป็นครอบครัวเขาเลย
อันนี้อันนี้ทำได้เหรอพี่เต๋าฝากถามนิดนึง
อืม
ทำได้เหรอ โอ้ ตอนไม่มีเงินเนี่ยแม่มันหาเงินไว้ก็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 กลัวลูกไม่มีจะกินน่ะ เออเอาไปฝากงานน่ะโทรมาหาพี่โทรมาหาเออฝากน้องเสือหน่อยนู่นนี่นั่น หางานให้ลูกงกงกงก เออสมบัติเซ็นให้ลูกหมด พอลูกได้สมบัติครบทุกอย่างบอกว่าแม่เป็นระบบประสาทเป็นประสาทห้ามเข้าใกล้คุณผู้ชมคิดเอาเองก็แล้วกัน ในฐานะที่พี่เต๋าพอจะรู้อะไรมาบ้างก็เนี่ยก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า น้องเสือทำไม่ถูก
อืม
ต้องมีสติลูกนะคะอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเลิกกันไปก็คือคนอื่น
อืม
พ่อแม่ตัดให้ตายก็ตัดไม่ขาดนะคะ
อืม
แค่นั้นละค่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
ครับ อืม อ่ะจบไป
ถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ยกสมบัติให้ลูกหมด
พูดไม่ออกเหมือนกัน
เออแล้วลูกบอกว่าเออเนี่ยพ่อเป็นประสาทแม่เป็นประสาทห้ามเข้าใกล้ห้ามมาแตะเนื้อต้องตัว เอาตอนตอนอยู่ลำบากพ่อแม่หาเงินให้งกงกงก หาเงินให้หางานให้ทำทุกอย่างให้ ให้สมยกสมบัติให้หมด พอสมบัติเป็นของตัวเองหมดบอกว่าแม่เป็นประสาทต้องไปตรวจระบบประสาท เอาคิดเอาเองก็แล้วกันพูดยาก
อืม ครับ อ่ะ จบไปนะฮะ กับดราม่านี้นะครับ เรามาต่อกันที่นี่เลยดีกว่าครับ เพจดังแฉยับครับพระเอกเบอร์หนึ่งครับ น้องชายบิ๊กไซส์เกิดอะไรขึ้น
อืม
โอ้โห
โอ
อะไรน้องชายบิ๊กไซส์
โอ้โอ้มึงก็รู้อยู่มึงแต่จริตมาถามกู
ก็ไม่รู้
มึงก็กินอยู่ทุกวันนะมันต้องถาม
ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยเราร้องอุ้ยเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องใจบิ๊กไซส์
คือมีเพจดังแฉไง
เอ
เออก็บอกว่าตกใจยังไงสีจ้อจี้หรือเปล่าต้องต่อสายตรงหาน้องคอสตูมแล้วเนี่ยว่ามาหือมาจริงหรือไม่นะฮะเขาบอกว่าฟาดปากคอสตูมชั่วโมงนี้เนี่ยมีดาราหลายคนชอบอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงดิฉันจะเขาเรียกว่าร้องอย.ที่แปลว่าอาย่อยนะฮะว่าหลอกลวงประชาชนจนทำให้หลายคนอดกลืนน้ำลายไม่ได้แต่ขอบอกเลยว่าถ้าน้องชายใหญ่จริงเนี่ยคงไม่ใช่แค่พิธีกรปลาซิวปลาสร้อยหรอกจ้านะของของจริงเนี่ยมันต้องพระเอกเบอร์หนึ่งนะฮะ
อ อืม
คอสตูมสาวสองสายตรงรายงานมาว่าคุณแม่ขาเมื่อวันก่อนเนี่ยพระเอกหน้าหวานแห่งเมืองชาละวัน
ใครวะ
มาถ่ายละคร
ใครวะสารวัตร
เมืองชาละวันคือพิจิตรเนาะแต่ไม่รู้ว่าใครนะฮะ
เอออุ้ยมีคนเดียว
ใครมาไม่เอาเขียนจับไม่รู้ อ่ะอ่ะนะกลับมาต่อ <laughs> คอสตูมขอย้อนอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรียบเรียงเขาพูดไม่ได้
เออเออเออ เออ
บอกคุณแม่ขาเมื่อวันก่อนเนี่ยพระเอกหน้าหวานแห่งเมืองชาละวันมาถ่ายละครลูกสาวต้องรอนานมากกว่าจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยน้องชายเนี่ยพังงาดแบบไม่ยอมหลับ ทำเอาหัวใจหนูหวั่นไหวมือไม้สั่นไปหมดนะฮะเห็น
มือไม้หรือกีสั่น
เห็นแล้วหิวเลยสโมเห็นแล้วหิวสโมกี้ไบต์
เออ
ไม้ใหญ่ๆในร้านสะดวกซื้อพระเจ้าช่วย
เออ เออ
นั่นของคนหรือว่าของม้า
เออ
เมื่อคือมาบันเทิงจริงๆกว่าจะปราบความพยศของม้าหนุ่มได้ลูกสาวต้องรอนานหลายชั่วโมงเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณแม่
ค่ะ
พอเปลี่ยนกางเกงก็ดันฟิตไปติดไข่เอ้ยติดใจ
เออ
ดันไม่เข้าแก้ทรงกันจ้าละหวั่นไปหมดเลยจากการคาดคะเนลูกสาวว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดนิ้วครึ่ง
เออ
หมายถึงความยาวของซิปนะคะ
เออ
ไม่ได้หมายถึงอะไร
เออ
ของจริงไม่ต้องพึ่งเอฟเฟกต์เห็นด้วยตาก็รู้แล้วว่ามาฮือมาบันเทิงมาก
เออ เออ
เหรอมีคนเดียวใช่ไหมไม่มีพระเอกคนไหนแล้วเนาะ
มันมีห้าคน
แต่เขาบอกเบอร์หนึ่งเด้อ
เบอร์หนึ่ง
อันเนี้ยอันเนี้ยได้
เบอร์หนึ่ง เมืองชาละวัน
เอออันเนี้ยได้
เรื่องของจริง คนนี้ของจริง
เหรอแล้วมีใครที่เมืองชาละวันอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มี
กระไรทองหรือเปล่า
ไม่มี เลื่อมลาวันมั้งอีเลว
<laughs> แม่อยากเป็นนะสิ
เลื่อมลาวัน
อยากเป็นนะสิ
กับอะไรนะวิมาลากับเลื่อมลาวันมั้ง
ก็เลย เป็นเมียชาละวัน
อีเนี่ยอีเนี่ยเขาตัวเมียอีห่าเขาไม่ใช่ตัวผู้
<laughs>
เขาเป็นจระเข้ตัวเมีย
เออ
เออ
อยากได้กับชาละวันเออ
แล้วคนถ้าถ้าเดานะ ถ้าให้เดานะถ้าเป็นคนเนี้ยอันนี้เรื่องจริง
หรอแสดงว่า confirm แล้วก็เขาเรียกประทับตราแน่นอนว่าไม่ไม่ไม่มั่ว
เพราะว่าตอนนั้นจำได้ไหมที่มีคนหนึ่งเข้าไปขอถ่ายรูปอ่ะ แล้วมันเป็นข่าวเรื่องทะเลาะกันอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วนี่เขาบอกยังยังขายไม่ได้อ่ะ
อืม อืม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 
เพราะว่า
อืม อืมอืม
แล้วอีนี่ก็จะถ่ายให้ได้ไงแล้วเขาบอกว่าถ่ายไม่ได้ไงเอ
อืม
อ ขยันขยอไง แล้วเขาบอกถ่ายไม่ได้ครับถ่ายไม่ได้เพราะว่าต้องรอมาเย็บ เย็บกางเกงใหม่ก่อน
อ๋อ
ประเด็นคือนี่แหละ
ก็ของมันใหญ่
ของมันใหญ่
ของมันเบิ่ม
เออ
เออ
อืมนะคะแต่ว่าน้องคนนี้หล่อมาก
ครับ
หล่อมากในวงการบันเทิงมีห้าจตุรเทพของไทยนะ
อือฮึ ครับ
ที่เขายืนยันกันมาแล้ว
ของดีของจริง
ของจริงไม่คนของจริงเขาไม่พูดเยอะ
ไม่ต้องพูดมาก
เขาไม่แอบอวดอ้างสรรพคุณ
เป็นอย่างนั้นไป
ห้าคนในวงการบันเทิงที่เขาบอกว่าอื
ครับ เขียนอ่ะขอห้าคนแม่เขียนได้ไหม
ม นะ
ขออยากรู้ห้าคน
พูดเลยได้ไหม
อุ้ย อ่ะแต่แต่ห้าคนหมายถึงคนชอบไงก็พูดได้
ไม่ใช่ไม่ได้กูพูดถึงห้าคนที่ของใหญ่
อ่าเขียนได้อาเขียน
อ่าวันนี้นะ
อ่า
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 แล้วก็
โอเคอ่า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 
อ่า แล้วก็
สามแล้ว
อ่า
หรอ
เอออีกคนนึงจำไม่ได้อีกคนนึงจำไม่ได้หล่นตกหล่นไปอีกคนนึงจำไม่ได้เขาบอกมีห้าจตุรเทพเนี่ย
หรอ เออ โอเค โอเค
เออ
นั่นแหละ แม่เคยมีบุญได้ชมของใครแล้วบ้าง เหรอเห็นเลยเห็นหรือแค่แบบอุมอุม
เห็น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 
เห็นของจริงเลยอะ
ใช่วันนั้นหลุดเข้าไปเปิดเข้าไปแล้วก็ตกใจ
แม่ก็เลยทำการ
ไม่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 
อุทาน
เธอ
อะไร
ฉันเป็นคนที่เวลาเห็นของพวกนี้ฉันจะนิ่ง ฉันเป็นคนเห็นของพวกนี้ฉันจะนิ่ง
เออ แล้วก็เดินหนีไปเลย
ฉันไม่ ฉันนิ่งฉันนิ่ง
เออ
ฉันจะนิ่งแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วทำเป็นจับนู่นจับนี่แต่ตาฉันมอง
อืม เออ
จริงๆฉันไม่ใช่อีเด็กฝึกงานคนหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อมัน
เออโอเค เออ ชื่อชื่อว่า
อีตู่
เออ
กูอยากจะถีบหน้ามันให้ตกสระว่ายน้ำ
เออ
มึงจะตกใจทำเหี้ยอะไรเออทุกคนนิ่งหมดเลยอ่ะมันมีอยู่แค่สองคนที่เห็นแบบเห็นเต็มๆเลยอ่ะ
เออ กาบ
ก็คือฉันกับบก
อือหือ
นิ่งกันอยู่แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรต่างคนก็ต่างต้องนิ่ง
อืม อืม
อีนั้นเปิดประตูมาตกใจ
กระตกกระตาก
เออกระตกกระตากทุกวันนี้ก็เลยไม่มีผัวไง
เออ เออ
เออนั่นแหละกระตกกระตากต้องนิ่ง
เออ เออ
เห็นแล้วก็เฉยๆนิ่ง
ครับ
แล้วก็จำเอาไว้ว่าเป็นยังไง
อืม
ทุกรายละเอียด
<laughs> ของดีของจริงต้องต้อีงจดจำ
ของด ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะทุกคนหลับฝันดีนะคะเจอของใหญ่ของดีนะคะ
<laughs> เฮ้ย
ใหญ่ยาวทนนะคะ
อ่า
อ่ะดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะมี แอล ที อะนีนออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้รู้สึกผ่อนคลายสารสกัดจากกาบ้านะฮะทำให้
ครับ
เรียกว่าสมองได้พักผ่อนแล้วก็ผลิตโกรทฮอร์โมนออกมานะคะวิตามิน
อืม อืม
บี สิบสอง ดูแลระบบประสาทนะฮะและก็ดอกคาโมไมล์ทำให้หลับยาวนานมากยิ่งขึ้นนะฮะและหลับได้ง่ายด้วยนะฮะ
อืม
วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งโปรโมชั่น ราคาไม่แพงเลยไม่ถึง สี่ร้อย บาทค่ะ
ครับวันนี้นะฮะหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียงสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็โทรได้เลยครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สามหรือที่ ไลน์ แอด ดีไนท์ครับเพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ